เอาละครับผมสวัสดีทุกคนนะครับในที่สุด EP 2 ก็มาจนได้นะครับก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบคุณขอบใจขอบคุณไทย thank you ทุกท่านนะครับที่ช่วยกันกดไลค์คลิปนั้นนะครับตอนนี้ยอดไลค์วิ่งเป็นพันแล้วนะครับผมส่วนยอดวิวก็ 20,000 กว่าก็ต้องขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งนึงครับผมส่วน EP นี้ผมจะเริ่มฟาร์มฮาคิเกาะทั้งตัวนะครับแล้วก็จะไปทำหมัดสายฟ้า แต่ผมก็ตัดสินใจไม่ถูกนะครับว่าจะเอาหมัดมนุษย์เงือกดีไหมโอเคเรา spoil กันมาเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวไปรับชมในคลิปกันเลยดีกว่าครับ ร้าน Onishop เพจรับกดเกมพาร์ทกดผลปีศาจ Blox Fruits King legacy กดเพชรแมพ all star มีบริการกดของแบบต่างๆ เช่น AFS บริการกดเกมพาสกดผลปีศาจสูงสุดถึง 10 rate มีบริการรับฟาร์ม รับเติม Robux ด้วยระบบ ID ลิงก์จะอยู่ด้านล่างนะครับผม เฮ้ย สปอนเซอร์เขาอีกแล้วว่ะนะครับวันนี้มีร้าน 7KHunter มานำเสนอนะครับใครที่กำลังมองหารหัสไก่ตันราคาถูกนะครับบริการรับฟาร์มนะครับบริการตามหาของงานอีเวนต์ต่างๆนะครับแล้วก็มีบริการกดผลปีศาจอะไรต่างๆมากมายนะครับลิงก์ผมจะแปะไว้ด้านล่างนะครับผม เริ่มต้นที่เกาะทหารเรือต่อจาก EP 1เลยครับหลังจากที่ผมมาถึงเกาะแล้วผมก็ทำการซื้อผ้าคลุมหนังเสือสมิงไปช่องกูจะบินไหมวะเนี่ยส่วนใครที่ยังไม่ได้ดู EP 1นะครับผมจะปักหมุดไว้ที่ขวามือตัว i เลยนะครับผมมาถึงผมก็ทำการรับ quest ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับก่อนที่ผมจะเริ่มไปฟาร์มนะครับเมื่อมาถึงมันก็ทำให้ผมผิดหวังเป็นอย่างมากครับเพราะว่ามันตีผมไม่เข้าอีกแล้วเฮ้ยเซ็งผลแสงที่มันฟาร์มจริงๆผมฟาร์มด้วยความน่าเบื่อสมเพชเวทนาอยู่ไม่นานครับบอสมันก็เกิดผมก็เลยมารับ quest เพื่อที่จะเข้าไปตีบอสนะครับเพื่อที่ผมจะแสดงให้มันรู้ว่าที่นี่ใครคุมหลังคาเปล่าวะผมตีสู้กับมันอย่างดุเดือดครับตอนแรกผมก็นึกว่ามันจะเป็นบอสไก่ที่ตีผมไม่เข้ามันถือได้มีสำนวนสุภาษิตที่บอกว่าคนประมาทเหมือนคนที่ตายไปแล้วนั่นแหละครับผมพลาดโดนมันตีตายนะครับแต่ผมก็กลับมาจัดการมันด้วยการรอยแอคเท่ๆชาร์จพลังปล่อยบุ้ม <laughs> ตายไปซะหลังจากที่ผมแสดงให้เห็นแล้วว่าที่นี่ใครคุมทั้งเกาะนี้ผมก็คุมแบบ easy เลยนะครับผมก่อนที่ผมจะกลับไปรับ quest ฟาร์มอีกครั้งพวกนี้มันก็น่าเบื่อครับผมฟาร์มอยู่ได้ไม่นานบอสมันก็เกิดอีกครั้งด้วยความที่โลหิตอันร้อนแรงผมมันพุ่งพลาดไม่รอช้าครับผมรีบไปรับ quest แล้วก็กลับมาตีมันทันทีเพราะผมคิดว่าจะล้างแค้นที่มันมาอาจฆ่าผม และไม่นานก็มีญาติมาเยี่ยมครับเขาก็คือใครไม่รู้แต่ที่เรารู้ดูทรงแล้วไม่น่าจะธรรมดาเขาทำตัวเหมือนสนิทแต่ไม่ติดตลกครับเพราะผมโดนเขาแค่ดาบเดียวผมไปเที่ยวสวรรค์เลยแต่ผมก็ยังทำ quest ได้อยู่เพราะเหมือนเขาจะรู้ว่าดาบเขาแรงแต่ก็ยังใจดีผมฟาร์มด้วยการให้ผมตีก่อนก็ดีจริงๆหลังจากนั้นไม่นานครับผมก็กลับมารับทำ quest พวกติงตองงองแงงกับงะจนผมเลเวล110ผมไม่รอช้าครับรอบนี้เพราะว่าผมเบื่อขี้หน้าพวกมันเต็มทีรอบนี้เพื่อนผมมาถูกเกาะครับหลังจากที่ EP ที่แล้วเราไปผิดเกาะนิดหน่อยเขินเลยเมื่อมาถึงผมก็ไม่รอช้าครับรีบว้าวลงมาเอา stack ที่หมั่นเพียรทนฟาร์มมาตั้งนานจากพวกงองแงงให้เรียบร้อยก่อนที่ผมจะเริ่มกลับมารับความ quest ที่เกาะท้องฟ้าตามด้วยซื้อเกิดให้เรียบร้อยครับเพราะว่าถ้าเกิดพลาดตายนี่ก่อนจะมาถึงเกาะนี้เกรงว่าผมได้ขาดใจตายกันพอดีผมมาฟาร์มอยู่สักพักครับตอนแรกคิดว่าแก๊งงองแงงกับเงอะงะมีแค่ที่เกาะทหารเรือครับแต่ที่นี่ก็มีครับมาตีผมไม่เข้าอีกแล้ว <laughs> ทำไมพวกแกมันอ่อนแอปวกเปียกอย่างนี้ ผมฟาร์มได้ไม่นานครับคู่อริตลอดกาลผมก็ปรากฏตัวผมเจอผู้หญิงแต่ตัวดูดีมีชาติตระกูลครับดูจากชุดท่าทางจะเติมไปหลายสตังค์เขามาโดนใส่ผมครับเหมือนจะเป็นมิตรแต่ก็แย่งคลิปที่ผมฟาร์มไปแบบด้านๆครับด้วยศักดิ์ศรีลูกผู้ชายครับเด็กคนท้องคนแก่คนพิการขอทานคนเสพยาไม่ต้องห่วงครับผมรังแกหมดผมพยายามจะใช้ผลแสงแย่งของเขาครับแต่เขาก็ทำให้ผมตกตะลึงครับเมื่ออยู่ดีๆก็แปลงร่างเป็นพระที่ตื่นแล้วโอ้โหตัวบักเอฟเลยหลังจากสู้กันได้ไม่นานเขาก็ถอยหลังกลับครับพอรู้ว่าอยู่กับผมก็เสียเวลาเพราะเขาน่าจะรู้ว่าที่นี้ก่อนที่ใครคุมนะครับหลังคาป่ะพี่หลังคาบ้านอะไรนี่ต่อยท้องฟ้านะเฮ้ยผมกลับมารับ quest แก๊งงองแงงเงอะจนผมเลเวล175ครับผมก็ตัดสินใจที่จะย้ายฟาร์มดีกว่าเบื่อขี้หน้าพวกนี้เต็มทนแล้วเฟ้ย ผมทำการรับ quest ที่2ของเกาะแห่งท้องฟ้าให้เรียบร้อยครับก่อนที่ผมจะลงไปฟาร์มเมื่อผมลงมาฟาร์มก็ทำให้ผมสมพรปากทันทีครับรอบนี้ไม่มีแก๊งงองแงงกับเงอะงะแล้วครับเพราะมาตีผมเข้าครับทำให้ผมฟาร์มลำบากมากครับในช่วงแรกแต่ด้วย IQ 380 EQ สมองนับร้านที่ผมมากกว่าสไตล์ 2,000 เท่าก็ทำให้ผมกลับมาฟาร์มจนเสร็จสรรพด้วยการรอตีมันอยู่บนท้องฟ้า <laughs> จะตีข้าก็ต่อเมื่ออยู่ใกล้จะตีข้าจากระยะไกลไม่ได้ดอกไอ้หนุ่มผมฟาร์มต่อไปเรื่อยๆจนผมเวลเพิ่มมา 4-5 เวลครับก็ปรากฏว่าพวกมันตีผมไม่เข้าครับอ้าวที่แท้พวกเองก็แก๊งงองแงงกับเงอะนี่ว่าหลังจากที่มันตีผมไม่เข้าครับผมก็เข้าไปนัวเนียรัสเซียโรบัตต้าเลยครับผมเข้าไปตีมันแบบระยะประชิดครับเพราะผมจะได้รีบฟาร์มรีบไปจากที่นี่เพราะว่าผมก็เริ่มเบื่อขี้หน้าพวกมันเหลือทนเหมือนกันครับตอนนี้ผมฟาร์มได้สักพักครับคู่อริที่สองของผมก็ปรากฏตัวขึ้นเขาบินลงมาโดยใช้ผลแมกมาของอาคายนุแล้วก็ทำตัวเหมือนหล่อด้วยความที่ผมไม่รักไม่รีชีวิตมันไม่ลังไม่รอไม่เครียดไม่ซีครับผมเข้าเปิดเขาทันทีเพื่อจะบอกให้เขารู้ว่าก่อนที่พี่คุมมาร้องแต่ปรากฏว่าผมตีมันไม่เข้าเฉยเลยเอ้าทำไมมันขึ้น in combat วะเฮ้ยหลังจากนั้นไม่นานครับไอ้นี่มันเล่นผลเดียวกับตัวเมื่อกี้มันยืน act แล้วก็ปล่อยพลังโชว์ผมเหมือนจะข่มขู่ผมรู้ว่ามันเก่งครับทีแรกผมก็ไม่ได้สนใจครับเพราะผมจะรีบฟาร์มรีบไปแต่มันพิมพ์ถามผมว่า PVP ผมที่กำลังฟาร์มอยู่นั้นยืนขึ้นเลยมึงถามกูกูยืนขึ้นเลยผมรีบตอบกลับมันไปทันทีว่า if you want แปลว่าถ้าคุณต้องการแต่หลังจากที่ผมพิมพ์ตอบมันก็เงียบแล้วก็ยืนค้างอยู่สักพักจนผมงงว่ามันจะเอาอะไรกันแน่หรือมันหวั่นเพราะเห็นพลังผมแสงผมแล้วก่อนที่ผมจะเริ่มมั่นใจว่ามันกวนส้นตีนผมแน่เพราะมันพิมพ์ PVP แต่ไม่เปิดเฉยเลยหรือว่าผมไม่เปิดก็ไม่รู้นะแต่ผมก็ตีมันไม่เข้าผมก็เลยพิมพ์บอกมันว่า you noob ที่แปลว่าคุณกระจอกก่อนที่ผมจะขึ้นมารับ quest ต่อด้วยความที่ผมเบื่อขี้หน้ามันครับมันน่าจะยืนรอพิมพ์ PVP อยู่ด้านล่างผมก็เลยเปลี่ยนที่ฟาร์มสักเคส2เคสเพื่อให้มันหนีไปไกลผมหลังจากที่ผมไปตัดหญ้าทำสวนปลูกต้นไม้ให้อาหารสัตว์กินข้าวอาบน้ำซักผ้าเสร็จผมกลับไปเล่นอีกครั้งหนึ่งแต่รอบนี้ผมนึกขึ้นได้ครับว่าคู่อริของผมเริ่มเยอะแล้วผมเลยกลับไปฟาร์มที่เกาะน้ำแข็งดีกว่าจะเพิ่งสงสัยไปครับว่าผมกลับมาทำไมเหตุผลที่ผมกลับมาก็เพราะว่าผมจะฟาร์มฮาคิเกาะครับส่วนใครอยากดูวิธีฟาร์มฮาคิเกาะผมจะปักหมุดไว้ที่ทางขวามือตัว R ให้นะครับขอขายของหน่อยอีเมื่อผมมาถึงเกาะผมก็ทำการหลอกล่อ snowman หลายๆตัวมารวมกันเพื่อกินตับโอ้ยไม่ใช่ ผมล่อมารวมกันหลายตัวก็เพื่อจะ reset เพื่อให้ผมตายเกิดใหม่ครับแต่ว่าด้วยความที่มันปรับใหม่ทำให้ผมหาปุ่มไม่เจอแล้วผมเผลอกดออกเกมเฉยเลยรอบนี้ผม save เกิดให้เรียบร้อยแต่เมื่อผมมาถึงก็ยังโชคดีครับที่ผมได้เซิร์ฟเดิมแล้วพวกมันก็ยังอยู่ที่เดิมผมเลยทำการ up stack ให้เสร็จสรรพก่อนที่ผมจะล่อลวงที่เหลือมารวมกันครับมาสิมาหลังจากที่ผมล่อลวงมันมาครับก็ไปรอช้าครับเปิดแอปเมาส์ macro เพื่อที่ทำให้ผม ตีได้รัวๆสาเหตุที่ผมทำแบบนี้ก็เพราะว่าผมขี้เกียจคลิกเมาส์บ่อยๆยังไงเล่าส่วนใครที่อยากทำก็ขยันคลิกนะครับ <laughs> สำหรับคนที่ไม่มี macro ลืมบอกอย่าลืมใช้ดาบที่มันตีเบาๆด้วยนะครับเพราะมันจะนับจำนวนที่เราตีไม่ได้นับ damage ที่เราทำเมื่อผมตีมันใกล้ตายแล้วก็ทำการกด reset รอบนี้ไม่พลาดแน่นอนแล้วผมก็ไปยืนดูห่างๆอย่างห่วงๆแบบคนเหงาๆครับรอเลือดบอดมันเพิ่มจนเต็มแล้วค่อยเข้าไปนัวเนียใหม่ครับแต่ผมฟาร์มอยู่ดีๆเหมือนสวรรค์กวนครับครูเรียกเช็คชื่อเฉยเลยผมจึงออกมาเช็คชื่อให้เรียบร้อยหลังจากเช็คเสร็จไร้ความปราณีครับผมรีบกดออกทันทีไม่อยากคิดสภาพถ้าครูเห็นคลิปนี้กูติดศูนย์แน่ๆ
คะแนนงาน 30 เลยนะเทอมนี้เนี่ย
<laughs> ก่อนที่ผมจะกลับมาฟาร์มต่อเมื่อผมฟาร์มไปประมาณ50นาทีกล้ามแขนของผมก็ขึ้นครับอู้ดีใจมากนะครับก่อนกว่าจะขึ้นนี่เกือบขาดใจแล้วเนี่ยไม่นานก็มีญาติมาเยี่ยมครับผมเห็นเขาเห็นความลับของผมแล้วแล้วมันก็จัดการสังหารหมู่คลิปผมที่อุตส่าห์ล่อลวงมาตั้งหลายตัวหมดเลยผมที่ทนไม่ไหวกับการกระทำของผมก็เลยทำการกด leave ไปหาเซิร์ฟใหม่เล่นทันทีเพราะถ้าอยู่ต่อมีหวังได้แย่งกันตายห่าแน่เลย หลังจากที่ผมหาเซิร์ฟใหม่ได้ผมก็ทำการฟาร์มยาวๆทันทีครับรอบนี้ผมทำทุกอย่างให้เหมือนเดิมครับผมไม่ชอบหน้าพวกมันเลยผมทำการสนองแบบฉยองก่อนฉลองแดกกล้ามของผมครับเมื่อผมฟาร์มไปสักพักขนาดคนเซิร์ฟได้น้อยบุญยังไม่สัมผัสเลยครับมีเจ้ากรรมนายเวรตามมาหลอกหลอนผมอีกมันได้ทำการเปิดผมพร้อมกับคลิปแบบไม่ถามอะไรเลยผมจึงจัดหนักจัดเต็มมันครับผมปะทะกับมันไปเรื่อยๆแต่มันก็หนีผมจนแว้นเรือออกไปนอกทะเล อยากกลับมานะไม่งั้นกลัวตายแล้วรอบนี้หลังจากที่ผมแสดงพลังอำนาจไปแล้วว่าก่อนนี้ใครคุม ก็ไม่มีใครกล้ามาแตะผมสักคนเลยครับทีนี้ผมจึงทำการฟาร์มยาวจนกำเนิดฮาคิเกาะที่อยู่บนเกาะของตัวผมสักทีโอ้ผมฟาร์มเป็น3 ชั่วโมงนะครับเผื่อมีคนอยากรู้ <laughs> ก่อนที่ผมจะมีอารมณ์ก่อนฟาร์มที่ก่อนท้องฟ้าเสร็จเรียบร้อยแต่ก็ไม่รู้ครับว่าหนุ่มนี่มันดวงซวยหรือโชคชะตาเล่นลิ้นกันแน่เพราะผมรับ quest มาผิดครับผมเลยจะขึ้นไปเปลี่ยน quest แต่ว่าผมกดผิดครับผมเลยตกลงมาก่อนที่พอดีด้วยความที่ทุกอย่างเป็นใจครับผมจึงโชว์ skill หน้าด้านหน้ามึนแยกคลิปเขาครับแล้วผมก็เฉือนเขาโชว์ไร้ความปราณีครับก่อนที่เขาจะตามผมลงมาแล้วเราสองคนก็แยกกันฟาร์มอย่างเบ็ดเสร็จครับเพราะเขาก็น่าจะรู้ว่าผมไม่ควรอยู่ที่นี่แล้วเดี๋ยวผมก็ไปแล้วไม่นานผมก็กลับมาฟาร์มจนผมเลเวลครบ225สักทีก่อนที่ผมจะไปเกาะต่อไปผมได้ทำการมาดูหมัดสายฟ้าครับเพราะ EP ที่แล้วเราไปดูไว้แต่ยังไม่ได้ซื้อแต่ตอนนี้ผมมาดูก็ยังไม่ซื้อครับผมทำการดู quest แล้วก็ save จุดเกิดเกาะใหม่เรียบร้อยเพราะคิดว่าผมจะได้กลับมาฟาร์มที่เกาะนี้ก่อนที่ผมจะมุ่งหน้าไปที่เกาะมนุษย์เงือกเมื่อถึงผมก็ทำการลองของสักหน่อยเดินไปให้มันตีครับมันเกาผมแค่ 2-3 หมัดเกือบได้ไปทัวร์นรกเลยครับผมก็เลยรีบวิ่งไปดูราคาหมัดคาราเต้มนุษย์เงือกดีกว่าว่าขายกี่บาทเมื่อมาถึงผมก็แทบร้องครับผมขาดเงินอยู่แค่ 250,000 ผมก็ไปซื้อทีเดียวดีกว่าไหมคุณผู้ชมว่าหมัดสายฟ้ากับหมัดคาราเต้ไหนดีกว่ากันก็อย่าลืมเม้นบอกผมด้วยนะครับโอเคครับผมเป็นไงกันบ้างครับคลิปนี้ก่อนอื่นก็ต้องขออภัยเลยนะครับที่ทำคลิปนี้ลงมาช้าแล้วก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ทำให้รอเหตุผลก็คือผมมีเรียนออนไลน์ด้วยนั่นแหละครับแล้วก็ต้องทำงานโรงเรียนแล้วก็ทำ YouTube ครับแต่ไม่เป็นไรครับเพื่อคนดูนะครับคลิปนี้ผมขอสัก50ไลค์นะครับเดี๋ยว EP 3 จะรีบมาเลยนะครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมนะกดติดตามให้ผมด้วยเจอกัน EP 3 นะครับสวัสดีครับ
แป้งโยคีนรัศมีวงกลมเป็นที่นิยมใช้ได้ใช้ดีถ้าร่างกายสบายกายทาแป้งโยคีนรัศมีวงกลม
จำไว้ให้ดี แป้งโยคีในรัศมีวงกลม
แป้งโยคีนรัศมีวงกลมครอบครัวผมใช้ได้ใช้ดีก่อนจะซื้อจำไว้ให้